สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปมูเตลูกันนะครับ วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปมูเตลูที่แยกลาดพร้าวนะครับ ตรงเทวาลัยสถาน ที่กำลังโด่งดัง ที่ท่านหมออาจารย์ท่านหมอลักษณ์ได้สร้างไว้นะครับ เดี๋ยวตามอันถ่อนี่มาครับ สถานีลาดพร้าว
Open on the right.
ตอนนี้เรามาถึงรถไฟใต้ดินสถานีลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปออกที่ประตู1เพื่อเดินไปยังเทวาลัยสถานนะครับ เดี๋ยวตามมานะครับ เรากำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นบนนะครับ จากชั้นใต้ดินขึ้นไปชั้นบนนะครับ จะเดินมาออกประตู1ซอยลาดพร้าว 26 ตรงนี้นะครับเราบูชาองค์พระพรหม แล้วก็มาบูชาองค์ พ่อศรีคเนศ แล้วก็ถัดไปซ้ายมือจะเป็นองค์สมเด็จเตี่ยนะครับกรมหลวงชุมพร แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑแล้วก็สมเด็จพ่อปิยมหาราชนะครับ ตอนนี้เราสักการะทั้งสี่องค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งพระองค์นะครับ มีองค์สมเด็จพ่อร.5นะครับ แล้วก็พระนารายณ์ทรงครุฑ องค์ท่านท้าวมหาพรหม องค์พ่อศรีคเนศแล้วก็องค์สมเด็จเตี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันอีก กำลังต่อแถวเพื่อลงทะเบียนเข้าไปสักการะด้านในนะครับ แถวยาวเลย
ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวใกล้จะเริ่มพิธีแล้วค่ะสักครู่กำลังติดรถติดอยู่ในซอยกำลังทะลุมาอยู่แล้วค่ะ
36.4นะคะขอโทษนะคะ ลงชื่อให้ด้วยนะคะแล้วก็เข้าไปได้เลย
ขอบคุณค่ะ
36.5นะจ๊ะ ลงชื่อให้ด้วยนะคะ 36.4นะคะ ลงชื่อแล้วเข้าไปได้เลยนะคะ
จะไปนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ดี วันที่ 9มีพิธีที่วัด นะครับ วันที่ 10ก็ไป ราหูทรงครุฑคือภาคอีสานก็วัดสาวลอยภาคเหนือก็วัดพระธาตุชัยนะเมืองไปเลยนะครับหรือไม่สะดวกในวันดังกล่าวอยู่กรุงเทพไปที่ศิวาลัยสถานรัชดาสารพร้าวว่างไหนก็ไปวันนั้นนะครับบูชาสักการะนี่แหละนะครับหาเหรียญพระราหูทรงครุฑมาติดตัวประจำตัวแขวนพระราหูรูปลิ้นพระราหูให้คนเลย นะครับเอาละครับต่อไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมเอกะจักขุนาลิเกลาสุริยปภาราหุคาหาสัตตรัตนสัมปันโนมณีโชติรโสยถาสุวรรณรัชตสมิทาอหังวันทามิเมสทาโอมเอกจักขุนาลิเกลาจันทรปภาราหุคาหาสัตตรัตนสัมปันโนมณีโชติรโสยถาสุวรรณรัชตสมิทาอหังวันทามิเมสทา ขออานุภาพขององค์พระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหูพร้อมกับอานุภาพของยันสุริยประภาและยันจันทรประภาช่วยดลบันดาลให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นทำสิ่งใดขอให้ประสบแต่ความสำเร็จเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนิรันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้ลูกมีโชคมีลาภยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธุ
ของท่านได้นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเริ่มพิธีแล้วนะคะพอดีอาจารย์รักษณ์ติดอยู่ตรงแยกรัชดาลาดพร้าวนี้นะคะ แล้วก็ท่านที่มีชุดบูชาอยู่แล้วก็เข้ามาสักการะอธิษฐานขอพรองค์เทพราหูได้ก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องถือไว้กับตัวนะคะ
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่สิทธิ์คณะศิษย์และสาธุชนที่เคยร่วมกันมา พวกคุณก็
อาจารย์มาแล้ว
เหมือน นกรู้นะ ก็ทราบว่าจะมีพิธีที่นี่ มาร่วมพิธีหลังจากที่ไม่ได้จัดพิธีมายาวนาน วันที่ 10 กันยายน เป็นวันที่พระราหูย้ายราศี พิธีอย่างเงี้ยถูกจัดมาแล้วเมื่อครั้งที่แล้วก็ เมื่อปีครึ่งที่ผ่านมาในพิธีบรรยากาศอย่างนี้นะ
เป็นเสียงท่านอาจารย์ลักษณ์นะครับ จะพานำพิธี
22 กุมภาพันธ์ ปี 2562 61 หรือ 62 61 62 ปีครึ่งอ่ะทุกปีครึ่งราหูจะย้ายราหูย้ายมาทับคนเกิดราศีมิถุน เมื่อ 22 กุมภาพันธ์เมื่อปีครึ่งที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ มาย้ายครั้งหนึ่งวันที่ 10 กันยายน คือวันพรุ่งนี้ นี้พิธีไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้ หรือวันมะรืน มันก็ถือว่าเป็น แล้วพระราหูตามคัมภีร์โหร
เรารอเวลา
เต็มองค์ทรงพุทธ
20:12 นาทีนะครับ
คัมภีร์โหรเนี่ย ราหูเนี่ย ท่าน มีอาวุธทำเรื่องถูกต้องตามกฎหมาย ปรับกรมการปกครองมีทะเบียนมีปืนมีอะไรหมดอะแต่ไม่เอาพกติดตัวไงเข้าใจไหมไม่พกติดรถเอาไว้ที่บ้าน ถ้ามีเดี๋ยวโมโหก็ยิงคน เพราะในดวงมันมีอยู่แล้วนี่ชัดเจน เรามีดาวอังคารเป็นมหาอุดเราไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น นี่คือการรู้กรรมของตัวเองจากดวง อาจารย์มีดวงชะตามีดาวการเงินเป็นมหาอุด ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าในดวงชะตาแบบนี้วันหนึ่งต้องรวยหรือมีเงินมาก ก็เป็นลูกชาวนาแล้วจะนึกได้ยังไงก็นึกไม่ออก ตอนเรียนก็ลำบากต้องทำตัวงานส่งตัวเองเรียนไปเรื่อย แต่มั่นใจได้ว่าในดวงมันมีดาว การเงินเป็นมหาอุดมันก็แสดงผลในวันนี้ไงหาเงินได้มากทั้งเงินส่วนตัวทั้งเงินทำบุญหาได้มากจริง ถ้าเงินทำบุญและเงินส่วนตัวในระยะเวลา 20 ปีเนี่ยทั้งทำบุญทั้งส่วนตัวเนี่ยน่าจะเป็นพันล้านแล้วที่หา <laughs> ก็จริงก็แม่นดวงมันแม่น มันจึงเป็นเหตุให้ในเวลาที่ผ่าน